ออกกำลังกายกันจ้า เรามาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานกับลูกชายก่อน น้องพาร์ทระวังรถด้วย ระวังรถ บาย โอ้โห คำมาแรงมากก็ออกกำลังกายขาก็จักหน่อย มันค่อนข้างที่จะ ไม่ถนัด โอเค ได้ละ ออกกำลังกายประมาณ อัน ครึ่งกิโล เหรอ โอเค ได้แล้ว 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> เอ้ยจ้า ขี่รถวัฒนาพี่เด้ อู้ยเพิ่นปล่อยมืออย่าเพิ่นปล่อยมืออย่า ไปเลย ขี่รถกินลมชมวิว อากาศก็หนาวหนาว ขี่ดีๆ ขี่ดีๆ โซโตกเหรอ ระวังหมาเด้อตรงนี้หมาอันตราย อันตราย อันตราย ใครว่างก็มาปั่นจักรยานเล่นด้วยกันนะจ๊ะ ก่อนที่มันจะมืดค่ำ
กว่าส่งมันเขาเลย
เหรอ
มันฟันเลยสูงเลย
เนี่ยเนี่ยไปตรงบ้านป้าเนี่ย บ้านป้าไม่มีหมามั้ง มีอยู่
แม่ระวังหลุมนำดู
โอเค เอาเอาเอ้ย อย่าเข้าไป น่าเห็นไหม <laughs>
อืม
เห่าทำไม เอาเร็วๆเร็วๆสิ พูดนะ เจ้าทิน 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 เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ อืม เอาโซ่ขึ้นก่อน เอาโซ่ขึ้นก่อน สตังค์อะเอาวางไว้ก่อน เอามาวางฝาก เออ วางไว้อะ ทำเป็นนิด เห่าเพื่อ
ไม่ออกเลยแหละ
นี่แหละนะ เขาเอิ้นว่าหมามีปากไว้เห่าอีหลีนะ อืม คักโพดดอก ได้ไหมคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ที่หมาบอกเนี่ยมันเห่า
โอ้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 ลูกแม่ โอ้โอ้แขนแขนขาเนี่ยบ่ได้เรื่องเลยบ่ได้ออกกำลังกายดูติล่ะ ดิสั่นละนั่งเล่นแต่โทรศัพท์สั่นละ
ที่เอาหาให้แตก
เพิ่นน่ะ เออ เอาซะสิเดียวดิ ตกอีกละ เงียบ เห่าเพื่ออะไรเนี่ย ไปลูกไป หุ้ยเนาะ โอ้ ขี่รถก็บ่ถนัดเด้ ไปเลย โอ้โอ้โอ้ หลงทาง อืม โอ้ เบื่อจังเลยหมาหลาย หนูระวังรถด้วยนะลูก โอ้โหโอ้โหโอ้ มีคนลักเอารถเรามาขี่แล้วอานมัน อั่น อานมัน อั่น บ่ได้ที่เลยบัดทีนี้ โอ้ย แต่เบื่อจัง ระวังด้วยนะ อั่นโซ่ตกอีกละ โซ่ตกดีขนาดเลย โซซะโซเซ โซซะโซเซมากๆ พู้นล่ะไปถึงหน้าโรงเรียนพู้นล่ะ ร้านค้าอยู่ตรงหั้น เรื่องของเรื่องคือลูกชายอยากกินขนม บ่อยากซื้อร้านในบ้าน มันบ่มีของให้เลือกหลายเพิ่นว่า ก็เลยอยากกินร้านที่มันใหญ่กว่านี้ ระวังรถเขานะ เออ ระวังรถเด้ พู้นน่ะ <laughs> ปั่นสี่ขา เอาขาช่วยพยุงไป <laughs> เอาขาช่วยพยุงไปอย่างดีพู้นน่ะ โอ้โอ้ตกทางเราสิตกทาง โอ๊ย อะชะอะชะอะชะ ขี่ ขี่รถบ่ถนัด พู้นน่ะ ซิ่งคัก ซิ่งคัก ถึงแล้ว ว้าว กินอะไรดี
แม่แม่แม่
ครับ
ตอนนั้นหนูเบรกไว้อยู่มันฝนกับวันนั้นเลยอ่ะ
ว้า
มันมันแบบเนี้ย
เออ <laughs>
โอ้โหมัน
เฮ้ย ตาบ่ดีเลย พู้นน่ะ ได้เหงื่อเหมือนกันเนาะ เหนื่อย
นี่ไงไม่ทำยังไงมาได้ มันลอยมา ทำไมมันลอย
หนูเอาอะไรครับ ได้อะไรได้อะไร จะซื้ออะไรลูก ซื้อแต่ลูกอม หนูไม่เอาลูกอมนะลูก
โอ้มัน
หนูไม่เอาลูกอมนะลูก ร้านเขาจะของเยอะมาก มีของกิน อาหารแห้ง ทุกอย่าง น้ำหมอกน้ำมัน มีน้ำผึ้งด้วยนะ ฮันนี่ น้ำผึ้งแม่เพิ่มทรัพย์ ขวดหนึ่งก็ราคาก็เยอะอยู่ ทุกคน แต่ว่าเฮาน่ะ จะมาหาซื้อหยังดี <laughs> หาซื้อแคบหมูดีกว่า ไปซื้อแคบ ซื้อแคบหมูไปกินอีก อยากกินครับ
อืมฮะ สิบสามบวกห้าได้เท่าไหร่อ่ะ
บวกกันสิ สิบสามบวกกับห้าเป็นเท่าไหร่ สิบสามบวกอีกห้าเป็นเท่าไหร่
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปด
อืม เพิ่นมีงบมาซาวบาท มีงบมาแค่ซาวบาท
บ่เอาลูกอมแหละ
เปลี่ยนใจแม่บอกแล้วว่าลูกอมมันไม่อร่อย
บ่เอาละ
เออ ลูกอมไม่อร่อยนะ เนี่ย สิ่งที่เราอยากกิน ของมันๆแซ่บๆ ของชอบเลยแหละ มันๆ มันกรอบๆ เลือกเอาตัวที่มันพองๆโป่งๆ มันจั่งค่อยแบบว่า มันจั่งค่อยแบบว่า ไม่แข็ง มันจะได้ไม่แข็ง เอาสองอัน ได้แล้วค่ะ ของชอบ กินแล้วก็รู้สึกแบบว่า ไอคอกไอแคก น้องพาดได้ยัง ซื้อทำไมน้ำแม่ก็ขายน้ำอยู่ โอ้ย เจ้าแม่นเนาะเพิ่น วิ่งไปวิ่งมา ว้าถูก สามสิบบาทเองอ่ะ บางหม่องนะทุกคน หนูแหม่มไปซื้อน้ำอัดลมบางหม่อง ไปที่เซเว่นนะทุกคน ขนาด ไอ้หนึ่งจุดเก้าห้านะ สี่สิบห้าบาทเลยเด้ สี่สิบสี่บาทนะ แต่มาตรงนี้นะ สี่สิบบาท เนี่ย คือถูก เดี๋ยววันหลังเราจะมาซื้อตรงนี้ เพราะว่ามันถูกกว่าที่อื่น อืม ถูกกว่าที่อื่นเยอะ ถูกกว่าห้าบาท เดี๋ยวมาสำรวจตลาดว่าอันไหนมันถูกบ้าง จะได้มาซื้อ อันไหนมันแพงเราก็จะไปซื้อหม้องใหม่ <laughs> คลิปนี้ก็พาทุกคนมาออกกำลังกายแล้วก็มาหาของกินค่ะ ที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ